สวัสดีครับช่องกูรูปลาคาร์ฟนะครับวันนี้ลุงนินูนะครับก็มาทำภารกิจอีกหนึ่งภารกิจภารกิจแรกก็คือนำภาพนะครับที่ลุงนินูนำขึ้นประมูลในกลุ่มไลน์นะครับมามอบให้กับลูกค้าก็เป็นภาพที่ลุงนินูสะสมไว้นะครับแล้วก็เอามาส่งมอบให้กับลูกค้า อ่า นี่ครับได้ไปสามภาพเลย อ่าสำหรับวันนี้นะครับช่องกูรูปลาคาร์ฟก็ออกนอกสถานที่พามาชมบ่อซึ่งคิดว่ามีความเป็นพิเศษมีความ special คือเป็นบ่อกระจกมีทั้ง temper และก็อะคริลิกแล้วบ่อก็มีขนาดใหญ่ด้วยเดี๋ยวลุงนินูจะพาเข้าไปชมนะครับว่าบ่อนี้มีความอลังการในด้านใดบ้างตามลุงนินูเข้าไปเลยครับ ตอนนี้ลุงนินูก็อยู่ที่บ่อปลาที่มีความพิเศษที่ลุงนินูกล่าวไปแล้วในตอนต้นคลิปนะครับบ่อนี้อยู่ที่บึงกลุ่มอยู่ใกล้ๆกับเขตสำนักงานบึงกลุ่มเลยครับก็คือด้านด้านหลังสำนักงานเขตเลยเป็นบ่อปลาที่เพิ่งสร้างนะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีก็ประมาณสัก เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเหลือหลังคาเรื่องระบบกรองเรื่องน้ำเรื่องปลานี่ก็ มีมาพอสมควรแล้ว ที่เห็นอยู่ด้านหลังของลุงนินูเนี่ยเป็น กระจก temper นะกระจก temper สามสิบมิลก็ครับเรียกง่ายๆก็คือประมาณสักสามเซนน่ะสามเซนติเมตรนะครับเป็น temper แข็งมาก แล้วก็ปลาด้านหลังเนี่ยมีปลาบางส่วนนะครับที่เป็นปลาที่ลูกค้าซื้อจากลุงนินูมาเลี้ยงนะครับแต่ลุงนินูก็คงไม่ได้ตักเพราะว่าวันนี้ท่านเจ้าของบ่อไม่อยู่เราก็ขอความอนุเคราะห์ขอเข้ามาถ่ายภาพเก็บเพื่อแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกคนนะครับได้เห็นว่าการที่เราจะสร้างบ่อนะมันก็มีหลายแนวทางอาจจะเป็นบ่อกระจกซึ่งสามารถเห็นได้ทั้ง side view ก็จะเห็นอีกมิติหนึ่งเพราะว่าปลาคาร์ฟเนี่ยมันเป็นปลา top view คือปกติเราจะดูปลาคาร์ฟจากด้านบนนะครับวันนี้เราก็ดูด้านข้างเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนไปดูว่าบ่อเนี่ยมีความใหญ่มีความอลังการ อะไรบ้างบอกเลยว่าบ่อนี้มีระบบกรองที่ถือว่าระบบกรองยุคใหม่ของการเลี้ยงปลาคาร์ฟตามลุงนินูขึ้นไปด้านบนนะครับ ตอนนี้ลุงก็อยู่บนบ่อปลาคาร์ฟนะครับเป็นบ่อปลาคาร์ฟแปดเหลี่ยมที่แรกลุงคิดว่าเขาจะทำเป็นไอ้ขอโทษห้าเหลี่ยมนับไปยังไงอะแปดเหลี่ยมก็คือเป็น บ่อปลาคาร์ฟทรงห้าเหลี่ยมนะครับก็อาจจะได้หมดนะครับแปดเหลี่ยมห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมก็สวยไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็ลุงก็กำลังให้อาหารปลานะครับสังเกตว่าเทคนิคในการเลี้ยงปลาของบ่อนี้นะครับก็คือจะมีอาหารหลากหลายไซส์นะครับเพราะว่ามีทั้งปลาเล็กปลาใหญ่ปนกันฉะนั้น ก็ผสมกันเลยนะฮะผสมกันไปเลยมีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ปลาเล็กก็กินเม็ดเล็กปลาใหญ่ก็กินเม็ดใหญ่ อ่าอันนี้เป็นเพลินมากนะครับเพราะว่าเวลาให้อาหารปลาเนี่ยปลาก็มากินแบบ สดชื่นนะครับ นะครับปลามากินแบบสดชื่น ทีนี้ลุงขอเกริ่นก่อนว่าบ่อเนี่ยมีสเปคยังไงบ้างบ่อนี้ตามที่ลุงได้คุยกับคุณเอ็กซ์นะครับเจ้าของบ่อบอกว่าบ่อนี้มีความจุของเนื้อน้ำเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบตันหรือว่าหนึ่งร้อยหกสิบคิวนะครับก็เป็นในส่วนของบ่อเลี้ยงเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคิวนะครับแล้วก็บ่อกรองสี่สิบคิวทีนี้ บ่อเนี่ยเป็นบ่อที่ขุดลงไปด้านล่างเนี่ยประมาณหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็ลอยขึ้นมาประมาณหนึ่งเมตรแต่ก็จะเลี้ยงน้ำอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนก็คือความลึกโดยเฉลี่ยก็ ที่เลี้ยงน้ำนะในเนื้อน้ำเนี่ยก็คือประมาณเมตรเจ็ดสิบแต่บ่อเนี่ยตั้งแต่ สะดือบ่อจนถึงขอบบ่อด้านบนก็คือสองเมตรแต่เลี้ยงน้ำที่ประมาณเมตรเจ็ดสิบเซน ก็ด้านนู้นก็จะเป็นเหลี่ยมอ่าเหลี่ยมด้านนู้นเป็นกระจกนะอ่าขอโทษนะครับด้านนู้นเป็น temper temper หนาห้าเซนหรือว่าห้าสิบมิลลิเมตรเลยเป็นเป็น temper สองชิ้นส่วนด้านนี้เป็น temper สองชิ้น สิบห้ามิลสองชิ้นก็เท่ากับสามเซนก็จะเป็นอะคริลิกสองชิ้นแล้วก็ temper สองชิ้นนะครับ บ่อนี้ก็จะมี step นะครับมีทางขึ้นมาแล้วก็ดูได้ทั้ง top view คือพอขึ้นมาบนบ่อเนี่ยก็สามารถให้อาหารปลาแล้วก็ดู top view top view ก็คือดูด้านบนลงไปนะครับปกติแล้วเนี่ยการเลี้ยงปลาคาร์ฟก็จะดู top view เป็นหลักแต่ตอนนี้ บ่อนี้เจ้าของบ่อเนี่ยเขาชอบเหมือนแบบอควาเรียมนะครับก็คืออยากดู side view ด้วย side view ก็จะสวยนะครับเหมือนตอนที่ต้นคลิปที่เราถ่ายให้ดูนะครับว่าเวลาที่เราดูปลาคาร์ฟ side view ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งก็จะเห็นด้านข้างเห็นโครงสร้างของปลาได้อย่างชัดเจนทีนี้ลุงนินูจะพาไปดูระบบกรองนะครับระบบกรองเนี่ย เริ่มตั้งแต่ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น drum filter drum filter ก็จะเป็นตัวหมุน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 นะครับหมุนหมุนเป็นตาข่ายสแตนเลสนะครับอ่าเดี๋ยวลุงจะลองเปิดดูนะครับว่าเปิดได้ไหมเพราะว่าวันนี้ นะครับตัวนี้ครับเขาเรียกว่า drum filter พอระดับน้ำมันขึ้นมาในระดับหนึ่งก็คือกรองเนี่ยมันต้องทำงานตัว drum filter เนี่ยมันก็จะหมุนหมุนแล้วก็ตัวหัวฉีดมันก็จะฉีดนะครับสิ่งสกปรกก็จะตกลงไปด้านล่างแล้วก็จะถูก drain ทิ้งออกไปอ่าตัวนี้เป็นกรองกายภาพนะครับในช่องแรกเขาเรียกว่า drum filter นะครับตัวนี้ก็รองรับใน ปริมาตรน้ำที่ประมาณอ่าเห็นไหมครับกำลังทำงานเลยครับอ่า เวลาที่ drum filter ทำงานนะครับมันจะฉีดตรงนี้นะครับ ฉีดเพื่อที่ให้ตะไคร่ที่เกาะอยู่ตามแผ่นสแตนเลสเนี่ยร่วงลงไปด้านล่างแล้วก็ถูก drain ออกไป ด้านนอกนะครับ อ่าดูครับอ่าเวลาที่ ถูก drain ออกไปด้านนอกจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับว่า ตัวหัวฉีดเนี่ยมันจะฉีดสิ่งสกปรกที่อยู่ตามตะแกรงสแตนเลสนะครับแล้วก็ร่วงลงมาตรงนี้แล้วก็จะถูก drain ออกไปทางด้านนอกนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าระบบ drum filter ส่วนช่องถัดๆไปเนี่ยก็จะเป็นตัว มาตาล่าผสมกับ Japanese filter mat นะครับแต่ลุงไม่ได้เปิดดูเพราะว่ามันค่อนข้างจะหนักเดี๋ยวก็รอให้บ่อเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่งแล้วก็เจ้าของบ่ออยู่นะครับลุงก็จะกลับมาถ่ายคลิปแบบเต็มๆให้กับทุกคนได้เห็นว่ามันมีความอลังการมีความพิเศษยังไงนะครับแล้วก็ช่องสุดท้ายตามที่ ท่านเจ้าของบ่อแจ้งไว้ก็คือเป็นระบบกรองแบบชีวภาพที่เขาเรียกว่าดำที่เรียกว่า ที ดี เอ็ม ก็จะเป็นคล้ายๆก้อน ก้อนคล้ายๆปะการังนะครับเป็นจะเป็นรูปดาวนะมันก็จะมีแร่ธาตุอยู่ในนั้นนะจุลินทรีย์มันก็จะไปเกาะอยู่ตามผิวสัมผัสแล้วก็มันก็จะเหมือนจะมีแร่ธาตุนะถ้าลุงจำไม่ผิดมีแร่ธาตุมันก็จะคายพวกคาร์บอเนตพวกอะไรออกมาเหมือนกันก็จะทำให้ปลาเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ผิวที่ดี บ่อนี้ก็จะถูกนะครับถูก น้ำดึงมาจากสะดือแล้วก็มาผ่าน drum filter แล้วก็ผ่านม่านน้ำตกตรงนี้ลงไปนะครับตรงนี้ก็เป็นหลังคาแบบอะคริลิกนะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแสงผ่านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อย่างที่ลุงบอกเลยว่าเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ลุงจะกลับมาอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะมาถ่ายทอด เขาเรียกว่าอะไรถ่ายทอดบ่อเลี้ยงเนี่ยให้กับทุกคนได้เห็นความอลังการในแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อย่างที่ลุงบอกนะครับบ่อเนี้ยส่วนที่เป็นใสๆเนี่ยก็จะมี temper สองชิ้นนะครับ temper สองชิ้นสามสิบมิลกับตัวนี้ก็เป็น temper นะครับ temper อีกสองชิ้นสามสิบมิลนะครับก็คือสามเซน สามสิบเซนมีความหนามาก ส่วนตรงนู้นนะครับตรงนู้นเป็นอะคริลิก หนาห้าสิบมิลลิเมตรหรือว่าห้าเซนติเมตรก็ถือว่าสเปคเนี่ย สุดยอดเลยอ่ะ over มากเลยแบบทำให้แข็งแรงไว้ก่อนเลยแล้วก็ปลาก็มีปริมาณตอนนี้ถ้าลงกะด้วยคร่าวๆนะครับด้วยสายตาคร่าวๆก็น่าจะมีปลาสัก ห้าหกสิบตัวนะครับก็มันจะมีใหญ่สุดก็ เจ็ดสิบแปดสิบเซนติเมตรเหมือนกัน เห็นไหมครับว่าเวลาที่เราดูปลาเนี่ยมันดูได้ทั้ง สองมิติเลยดูจากด้านบนก็ได้ดูจากด้านข้างก็ได้แต่เวลาที่เราดูปลาด้านบนเนี่ยเราก็จะเห็นลวดลายนะครับโครงสร้างของปลาเราอาจจะเห็นไม่ชัดเหมือนเวลาที่เราดู side view มุมนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งมุมพิเศษที่เจ้าของบ่อนะครับชอบก็คือมานั่งใกล้ๆขอบบ่อแล้วก็ให้อาหารให้ปลามาโฉบอาหารใกล้ๆกับ ตัวกระจกนะครับก็จะเห็นปลากินอาหารแล้วก็เช็ค สุขภาพของปลาไปได้ด้วยในตัวนะครับว่าปลามันป่วยมันอะไรยังไงเพราะว่าเวลาที่ดู side view อ่ะมันจะเห็นชัดกว่านะครับ บ่อนี้ก็น่าจะมี ยู วี อยู่พอสมควรนะครับแต่ลุงยังไม่ได้เปิดดูนะครับก็เดี๋ยว อย่างที่สัญญาไว้นะครับใน อี พี หน้าเนี่ยลุงก็จะมา เปิดระบบกรองแบบเขาเรียกว่าอะไรเปิดเลยเปิดไส้เปิดพุงดูเลยว่าบ่อนี้เป็นยังไงกันบ้างวันนี้ก็ให้ดูกันแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับว่า บ่อที่มีความใหญ่หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะเอ้ยหนึ่งร้อยหกสิบคิวหนึ่งร้อยหกสิบตันละกันอ่ะเข้าใจกันง่ายๆอ่ะก็ดูแลกันยากไหมค่าน้ำค่าไฟเยอะไหมอาหารต้องเยอะไหมปลาต้องเท่าไหร่แต่ตอนนี้อย่างที่ลุงบอกไปแล้วครับข้างต้นก็คือประมาณสักห้าหกสิบตัว ใหญ่สุดก็น่าจะประมาณสักแปดสิบเซนติเมตรเล็กๆก็น่าจะมีสักสามสิบเซนติเมตรนะครับตอนนี้ปัญหาหลักๆของบ่อนี้ก็คือน่าจะเป็นตะไคร่หลุดเพราะว่าเวลาที่แดดเนี่ยเขาเปลี่ยนทิศเนี่ยตะไคร่เนี่ยเขาจะต้องปรับตัวนะครับแล้วก็ก็จะมีเกิดการหลุดถ้าเป็นระบบกรองแบบ ธรรมดาเป็นอวนเป็นฟิลเตอร์เนี่ยมันจะมีอาการตันได้แน่นอนแต่ตัวนี้ก็ยังโชคดีที่เป็นระบบดำในช่องแรกช่องกายภาพเวลาที่ ตะไคร่เป็นมาก่อนเนี่ยก็ถูกฉีดออกไปฉีดออกไป ก็เดี๋ยวระยะหนึ่งนะครับพอแสงแดดเข้าที่แล้วเนี่ยบ่อนี้ก็จะกลับมาใสแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้มันก็ใสนะครับแต่เพียงแต่ว่ามีสารแขวนลอยในพวกตะไคร่อยู่บ้างเท่านั้นเอง อันนี้เป็นม่านออกซิเจนนะครับที่เดือดๆขึ้นมาเนี่ยเป็นฟองออกซิเจนมันดูความมีความเป็นแฟนตาซีนะครับมันเหมือนแบบน้ำที่มันเดือดขึ้นนะเดือดขึ้นด้านบนตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับบ่อปลาคาร์ฟได้อย่างมากเลยครับ เห็นไหมครับว่าเวลาที่ออกซิเจนมันเดือดขึ้นมามันมีความสวยมากเลยมันเหมือนแบบ เอ่อไม่ใช่ดาวตกมันเป็นมันเป็นแบบ ไอน้ำขึ้นนะครับก็จะดูความสวยมีความเป็นแฟนตาซีมาก ข้อดีของการ มีบ่อกระจกนะครับก็จะเห็นอะไรแปลกๆได้อย่างหลายมิติเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยหรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์สำหรับคนที่คิดจะสร้างบ่อปลาคาร์ฟมันก็มีหลายแนวอ่าอันนี้ก็ไม่น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ที่ลุงคิดว่านะครับลุงก็ชอบถ้ามีกำลังทรัพย์หรือว่ามีสถานที่เนี่ยลุงก็อาจจะสร้างในแนวนี้เพราะว่ามันด้วยส่วนตัวลุงก็เป็นคนที่ชอบดูปลาจาก side view ด้วยเพราะว่ามันก็จะเห็นโครงสร้างของปลานะเห็นตำหนิปลาได้ง่ายกว่า ก็คลิปนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ให้ลุงด้วยเพราะว่าน่าจะเป็นกำลังใจเพราะว่าลุงก็ตอนนี้ก็มียอด subscribe เกือบ สองพัน แล้วก็เป้าหมายแรกนะครับก็อยากจะมียอด subscribe สัก สองพัน นะครับก็ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับแล้วก็ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่คิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์ให้ทุกคนได้รู้ว่า บ่อปลาคาร์ฟมันนะมันมีมากมายหลายหลายแบบนะครับบ่อนี้ก็น่าจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่ๆในอนาคตลุงจะพยายามนะครับทำให้ได้สัปดาห์ละสองคลิปนะครับเพื่อที่ให้ทุกคนได้ติดตามลุงแบบใกล้ชิดนะครับเราจะได้ไม่ห่างเหินกันสัปดาห์หนึ่งก็ได้สองคลิปก็จะได้เห็นว่าลุงไปไหนมาไหนบ้างทำอะไรบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากบ่อนี้นะครับหนึ่งร้อยหกสิบตันบ่อที่มีความอลังการนะครับไม่แพ้บ่อใดๆในกรุงเทพนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับอยู่หลังเขตสำนักงานบึงกุ่มนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ